วันนี้ถอนผักบุ้งออกจากต้นมะเขือค่ะ รุ่นนี้ปลูกพร้อมกันแบบกึ่งดินกึ่งน้ำนะคะ อายุ สี่สิบห้า วัน ปลูกไว้นอกบ้านผักค่ะ โตช้ากว่าที่ปลูกแบบกึ่งดินกึ่งน้ำที่เอาไว้ในบ้านผักค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศข้างนอกบ้านผักเย็นกว่าอากาศในบ้านผักนะคะ อันนี้เมล็ดที่แช่ไว้เหลือเยอะมาก ไม่มีที่ลงปลูกนะคะ ก็เลยเอาหว่านลงในกระถางมะเขือนะคะ เดี๋ยวเราถอนผักบุ้งออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมคอมพอตให้น้องต้นมะเขือใหม่นะคะ เขาบอกให้ตัดแต่งโคนต้นมะเขือให้โล่งข้างล่างเราก็ตัดซะโล่งสูงลิ่วเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตผลงานให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ ว่าปีนี้จะได้กินลูกมะเขือไหม หรือว่าจะเป็นมะเขือพันธุ์ดูไบนะคะ ขอบคุณค่ะ